สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องพลายอั่งเปา channel ครับ บรรยากาศช่วงเย็นครับ มีแดดอ่อนๆครับ ตั้งแต่เช้ามาก็ฝนตกตลอดครับ มาจนถึงประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ยครับ พอตกเย็นมาก็มีแดด พื้นรอบข้างโรงช้างก็เริ่มแห้งครับ ก็ยังอยู่ในกิจวัตรประจำวันที่ยังเหมือนเดิมๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ ขยับไปทางไหน ครับ อั่งเปาก็ไม่สนเท่าไหร่แล้วครับ เริ่มนิ่งแล้วเพราะว่ากินอิ่มนะครับ ดูต้นสับปะรดแล้วครับ กองเต็มเลย กินจนเหลือเลยครับ เนี่ยครับ กินจนอึเต็มเลยครับเนี่ย <laughs> กองเต็มเลยควานโชคยังไม่เก็บเลยครับ อั่งเปานี่อันท่าจะอายกล้องครับ เจอกล้องแล้วชอบหลบ อ้าวอ้าวกอดแม่แล้วครับ กอดแม่แล้ว กอดแม่ กอดแม่ แม่ก็ซนครับ อ้าว แม่แตงกวาดึงอะไรลงมาเนี่ย เนี่ยครับ อ๋อ มืดครับ ดีไม่หล่นใส่หัวตัวเอง อ๋อ ซนจริงๆเลย ลูกสองตัวแล้ว สองเชือกแล้ว ยังซนอยู่เลย นี่ครับ ฝีมือแม่แตงกวาครับ ดึงลงมาจากข้างบนครับ ซนจริงๆ ถึงว่าน้องอั่งเปาของเรานี่ ซนมาก ซนได้แม่ครับ ต้องเอา ผ้าแยงครับ ผ้าแยง ใส่ อึไปหมูไปแขวนไว้ครับผม แต่เราแขวนยังไม่ทั่วครับ ต่อไปจะแขวนให้ทั่วเลย ไม่อย่างนั้นไม่ได้ครับ แม่แตงกวานี่โอ้โห เหลือเป็นไม่ได้เลย ครับ อั่งเปา อั่งเปาจะมาหยอก อั่งเปาจะมาหยอก อั่งเปาจะมาหยอกหันก้นมาแล้วครับดูเริ่มเริ่มเริ่มมีหาง เริ่มเริ่มใช้หางแล้วครับเริ่มใช้หางแล้ว มีเอาขาเตะด้วย <laughs> ไม่ต้องคูหรอกเปา ไม่เข้าไปหรอกนะ ไม่เข้าไปให้เตะหรอกนะ ไม่ต้องมาคูหรอก กล้าเตะเหรอ หืม เอาแล้วครับ แม่กับลูกเขาเล่นอะไรกันครับ โอ้ครับ ความผูกพันของแม่กับลูกนะครับ อยู่ด้วยกันก็ไม่ ไม่มีทะเลาะไม่มีรังแกกันเลยครับ ถึงลูกจะดื้อจะซน บางวันอยู่ดีก็เอายกงางงัดแทงตัวแม่
กลัวทำไมล่ะ ดูช้างหน่อยเด้อ ไม่มาหรอกดูช้างหน่อย
อ๋อ ครับ
ลงไปดูอ่ะ ตัวเก่ามันตายไปแล้วตัวนี้มาใหม่อ่ะ พ่อแม่มัน
ดูครับดูครับเขาจะเอางาแทงแม่เขาอยู่แล้วครับ เอาเขา เขายื่นยื่นงวงรับกวาดดิน ดูครับดูความซนของเขา
ไก่ตรงนี้เลยนะ อยาก อยากมาดูแล้ว ดูเฉยๆก็ถ่ายรูปด้วย
อ๋อแตงกวาถอย
โอ้ย
เปานี่หลบกล้องผมตลอดเลยครับ
ตัวใหญ่นะตัวนู้นอ่ะ ไม่ยอมตายเลย อุ้ย อุ้ยไม่ยอมแพ้ชนะเลยเนาะ จับว่ารอดต้องจับ
สงสัยจะอิ่มอิ่มเยอะครับ ดูสับปะรดเหลือเต็มเลย
ยังลูกช้าง
นิ่งนะครับที่ถ้าไม่อิ่มเนี่ยจะจะเข้ามา
ขอดูหน้าหน่อยครับหันมาหน่อยบอกตัวเล็กอ่ะ
เอางวงมาจับมาล้วง ขอของกินนะครับ แต่พออิ่มแล้วเดินหนีเลย ต้นกล้วยแถบนี้ก็จะหมดแล้วครับ ยังเหลือด้านหน้าอีกหน่อยนึง แล้วก็ยังเหลือของยายกับของน้าอีกครับ ยัง ยังไม่ได้ไปตัดเลยครับ แล้วของเพื่อนบ้านอีก ควานโชคเขาทำงานครับ ไม่ค่อยว่าง เขาก็ทยอยตัดมาให้ทีละหน่อยละหน่อย กินผสมกับต้นสับปะรดบ้างหญ้าบ้าง ถ้าตัดมาเยอะกลัวจะเสียครับ ฝนฝนอย่างนี้ครับ มันแฉะ กลัวจะเน่า ก็ตัดมาแค่พอกิน พื้นที่รอบข้างเรามันก็แฉะด้วย ดวงเป่าคัน โอ้โห เป่าเบาๆเบาๆเป่าเบาๆ เดี๋ยวจะพังกันหมด เนี่ยครับ ฝีมือแม่แตงกวาครับ เกือบจะหล่นใส่หัวซะแล้ว โอ้โห ทำไปทั่วจริงๆ แหม ความสนไม่ปราณีใครครับ สงสัยจะย่อยเริ่มหิวแล้ว หาของกินแล้วครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการอยู่ใหม่ เพราะว่าอั่งเปาเหมือน มันนอนไม่เต็มที่ แต่แม่เขาว่านอนดีครับ กลางคืนนี่นอนนอน แต่อั่งเปานี่นอนเหมือนนอนไม่เต็มที่ ผมตื่นมาก็เห็นเขานอนมั่งยืนมั่ง แต่แม่เขานี่นอนตลอด แต่ช่วงแรกๆนี่จะสลับกันนอน ตื่นมาบางทีเห็นแม่นอนลูกยืน อีกสักชั่วโมงตื่นมาเห็น ลูกนอนแม่ยืนครับ สงสัยจะผลัดกันเข้าเวร <laughs> ก็มาแปลกที่ใหม่อะครับ สงสัยจะยังระแวงตัวอยู่ ผลัดกันเข้าเวรครับ เฝ้ายาม <laughs> ถ้าอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์มีต้นสับปะรดเป็นไร่และ หลายๆเยอะๆ เหมือนอยู่แถบ ชลบุรีระยองก็น่าจะโอเคกว่านี้เยอะครับสบายเลย เอารถกระบะหรือว่าจัดจ้างเข้าไปใส่นี่มันก็จะใกล้มันก็ราคามันก็จะประหยัดไปอีก ว่าน้องอั่งเปากับแม่แตงกวานี่กินสับปะรดนี่กินดีครับ กิน ผสมกับหญ้านี่ครึ่งต่อครึ่งได้เลยครับ บางทีครับเก็บพื้นที่สะอาดๆนี่ถ้าให้แบบ เยอะๆนี่ ตอนตอนเย็นนะครับถ้าให้เยอะๆตื่นเช้ามาเขามาตื่นมาก็มาเก็บกินตัวเดิมที่ว่าเขา ร่วงหล่นไว้ครับเกลี้ยงเลยครับ มอมแมมไปทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเล่นแต่ฝุ่นอย่างเดียว เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วครับ เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว แต่ผมก็เห็นอั่งเปาก็นอนลงในหลุมเนี่ยครับเขาจะเอาตัวเขานอนลงในหลุมเนี่ยนะครับ แล้วเอาหัวนอน เอาเอาแก้มนอนพาดอยู่กับกับด้านบนเนี่ยครับ เหมือนคล้ายๆแบบว่าจะทำที่นอน เมื่อก่อนเนี่ยผมผมกะว่าจะจะปลูกเสานี้ครับ จะให้เขานอนตรงนี้ครับตรงนี้มันเป็นที่รับชันๆหน่อย กะจะให้เอาขาชี้ไปด้านนู้นแล้วก็เอา หลังขึ้นมาข้างบน แต่ว่าพอเอามาผูกจริงๆ อั่งเปาก็ไม่นอนครับแบบนี้เขาชอบแบบนี้ครับ ขุดหลุมนอน <laughs> เอาตัวลงไปข้างล่างแล้วเอาหน้าเอาเอาหัวเอาแก้มเนี่ยครับอยู่ด้านบน น่าจะอาจจะช่วยให้เย็นกว่าเดิมหรือยังไงหรือว่าอาจจะนอนสบาย เวลาสังเกตดูก็เห็นเขานอนตรงนี้ครับตรง ตรงหลุมเนี่ยครับตรงหลุมเนี่ยครับ แต่แม่เขานอนจะนอนตรงที่ราบที่ว่าเป็นที่ slope ลงไปครับ เปล่าอย่าไปดึงเปล่า ดูดูความสนของเขาดูความสนของเขาครับ ดูจะดึง ปะ สนจริงๆนะ ปะปะเร็วอย่ากิน ปะ ปะปะ ดูดูหน้าเด็กซนครับ บนสูงบน บนสูงนะบน บนสูง บนสูงบน เฉยครับ เลี้ยงมาตามใจเกินครับไม่เคยบังคับ <laughs> ให้ทำอะไรก็ไม่ทำมาเฉย <laughs> อั่งเปา